โย่สวัสดีครับพบกับผมนาซาวันนี้จะมารีวิวเจ้าปืนของเล่นเก่าคลาสสิกจากแดนพี่หมีครับผม กับเจ้าตัว Air Sport Gun Number 2011 ครับ สำหรับเจ้า Air Sport Gun นะครับผมเป็นปืนจาก ผมคิดว่าน่าจะมาจากสัญชาติจีนนะครับผมจากค่าย เซน ไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมน่าจะออกเสียงว่าเซนด้าครับผม หน้ากล่องเป็นประมาณนี้รูปทรงโมเดลคลาสสิกจาก 1911 ครับผม หน้ากล่องมีจะประกอบไปด้วยตัวรูปตัวปืนนะครับผม แล้วก็โลโก้พร้อมกับคำโปรย กำกับนะครับผมว่า do not shoot and any human or animal ครับผม the best for speed and up แล้วก็เป็นรหัสตัวซีรีส์ของปืนตัวนี้ครับผม แล้วก็เป็นชื่อ Air Sport Gun แล้วก็เขียนว่า 1:1 Scale High Performance Plastic Model Kit ครับผม ด้านข้างก็จะประกอบไปด้วย วิธีประกอบชิ้นส่วนต่างๆครับผมว่ามี ขั้นตอนยังไงบ้างในการประกอบ ตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 จนถึงขั้นตอนนี้ครับผม มาเปิดกล่องเจออะไรบ้างกล่องไม่ได้เป็นกล่องกระดาษแล้วก็เป็นกล่อง โฟมเลยนะครับผม โอเค เปิดกล่องมา ทาดา ก็จะมี ตัวปืน silencer เก็บเสียงครับผม แล้วก็ dot แล้วก็รางติดกับเจ้าตัวปืน แล้วก็มีไฟฉาย เราจะมาดูที่ ตัวปืนกันก่อนครับผม ตัวปืนนะครับผม base มาจากโมเดล 1911 ซึ่งใน ตัว Airsoft นะครับผม เดี๋ยวเคลียร์แม็กก่อน base มาจากโมเดล 1911 เนาะ จากถ้าเป็น BB gun ก็ เป็น custom เลยก็คือเจ้าตัวโมเดล Hi-CAPA ครับผม ที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับการแข่ง IPSC ไม่ใช่แค่การแข่ง IPSC ก็คือเป็นการแข่งทั่วไปเลย ซึ่งจะนิยมมากในถ้าสาย Airsoft เนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้ปืน top ของที่แบบว่าถ้าคุณจะเอา Airsoft ไปแข่ง หรือเอาไปเล่นแบบสุดๆเลยก็คือ Hi-CAPA ตัวเนี้ยโมเดลตัวเนี้ยโมเดล Around World ของ Hi-CAPA คือตอบโจทย์ในแง่นี้มากที่สุด เพราะมันจะรีดประสิทธิภาพได้ดี แล้วก็แต่งได้แบบหนาฝาคั่งมาก มาดู marking ฝั่งนี้ก่อนครับ marking ฝั่งนี้จะเขียนว่าInfinity ครับผม เป็นร่องร่องลึกขึ้นไปครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า Sling Hill Armory ครับผม แล้วก็จะมีโลโก้ของ Zelda แล้วก็รหัสตัว 2011 ครับผม แล้วก็นี้น่าจะเป็นโลโก้น่าจะเป็นโลโก้ของค่ายครับผม วัสดุเป็นพลาสติกเกือบทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีเป็นรูปแบบผ่ากลาง มีน็อตขัน ตรงนี้ตามจุดต่างๆครับผม แม็กก็มีการถ่วง น่าจะ ใช้อลูไม่ก็เป็นเหล็กนะครับผมถ่วงในแม็กไว้ บรรจุได้ประมาณ ที่ทดสอบก็ไม่ควรก็ประมาณได้ประมาณ 5-10 นัดครับผม ก็น้ำหนักดี คือเวลากด มันเจ๋งตรงที่กดปุ๊บ แม็ก drop เลย ปกติของตัวปืนอัดลมกองแกงทั่วไปผมจะไม่ค่อยทำตรงจุดนี้กันก็จะเป็นแบบแม็กพลาสติกโล่งๆไปเลย แต่นี้จะมีการถ่วงน้ำหนักทำให้มัน กดปุ๊บ ตกปั๊บทันทีครับผมด้ามท้ายแม็กครับผมก็จะมีบ่อแม็กทำ มาด้วย ซึ่ง คล้ายกับแบบพวกของ Hi-Capa แล้วก็ปืนจริงที่สำหรับในการแข่ง BSC จะช่วยในการ บรรจุแม็กได้เร็วยิ่งขึ้นครับผมก็ชอบนะ คือต้องพูดว่าใน โมเดลปืนสมัยก่อน ปืนของเล่นสมัยก่อนนะ อย่างหนึ่งที่มันมีเสน่ห์คือมันพยายามทำตามปืนจริง ค่อนข้างเยอะแล้วก็ detail ดีด้วยผม ซึ่งจะมีอีกหัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับพวกปืนจริงของเล่นที่ผมจะเอามาพูดถึงอีกที โดยที่สเกลจริงๆ ถึงมันจะเขียนว่า1ต่อ1เนาะแต่ความจริงคือถ้าเทียบกับปืนจริงอะสเกล ทั้งของจริงแล้วก็ Hi-Capa มันจะเล็กกว่ามาก ก็คือตามภาษาปืน ของเล่นจีนสมัยก่อนนะผมสเกลมันจะไม่ได้เป๊ะๆขนาดนั้น แต่โดยรวมก็ยัง ไม่ได้เล็กมากจนเกินไปผมก็ยังดู โอเค ดูใหญ่ สมเป็น Hi-Capa อยู่ผม มาทีนี้ดูในกล่องยังมีอะไรอีกบ้าง ก็จะเป็น silencer ประมาณ 3 นิ้วครับผม ไม่ได้มีอะไรมากเป็นท่อเกลียว แบบทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็อันนี้ผมขออนุญาตประกอบรวมไปเลยครับผมก็จะเป็น อะแดปเตอร์ใส่เจ้าตัว Hi-Capa แล้วก็เป็นไฟฉาย ซึ่งด้วยความที่มันเป็นของเก่าเก่าเก็บนานมากครับผมก็คือเกลือขึ้นเลยคิดว่าระบบวงจรไฟอ่ะน่าจะทำงานไม่ได้ละน่าจะพังไปละ ก็เลยไม่ได้เอาถ่านมาใส่ทดสอบผม แล้วก็จะเป็น dot ตัวนี้ไม่มีกำลังขยายหรือใดๆก็เป็นแค่เลนใสปกติ แต่ความจริงของมันคือ มันมี สวิตช์เปิดทำให้เห็นแสงเลนครับผมเห็นปะ นี่ปะ เห็นหน้ากล้องมันอาจจะเป็นไฟส่องเข้าไปผมก็คือส่องไปกระทบกับเป้าเป็นรูปกากบาทครับผมก็เดี๋ยวจะมาเริ่มใส่กันเลย โดยที่ จะมี บากตรงนี้ผมบากล็อกกับตัว เกลียว เอ้ยโก่งไกปืนผมให้ดันให้มันดังแก๊ก มาดังละ <laughs> ทีนี้ก็เอาตัว silencer มาใส่ ก็เรียบร้อย โดยรวม ผมให้ความรู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่มาก ก็ยังเป็นปืนที่มีน้ำหนักอยู่ ยังรู้สึก มี มิติที่ไม่ได้ไก่กามาก ก็ยังให้ฟีลที่สมจริงอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูคลิปยิงทดสอบกันเลยครับผม
หัก
นั่นแหละครับคุณผู้ชมตามสภาพเลยครับยิงได้ประมาณ 3-4 นัด นัดที่ 3 ก็ไปแล้วด้วยความมันเป็นของเก่าเก็บเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามัน อายุอานามเท่าไหร่แล้วก็เพิ่งได้มา ก็มันอาจจะผ่านมา 5-10 ปีครับผมระบบภายในก็อาจจะสึกหรอตามกาลเวลาก็คือกดปุ๊บ แตกปั๊บเรียบร้อย คิดว่าอาจจะ มีการ แกะเช็คดูแต่ผมคง ไม่หรอกก็ปล่อยให้มันเพราะผมถือว่าให้มันเป็น ชิ้นส่วนทางประวัติศาสตร์ทางปืนของเล่นอย่างหนึ่งครับผมก็คือมีสะสมไว้ให้มันรู้ว่าสมัยก่อนมันเคยมีอะไรจริงๆแบบนี้ครับผม โดยในอนาคตนะครับผมคอนเทนต์ต่อไปผมก็น่าจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ของปืนของเล่นโดยเหมือนไป Back to the Future ครับผมว่าเอ้ยแต่ก่อนเราเจออะไรกันมาบ้างนะครับผมเกี่ยวกับปืนของเล่นเท่าที่ประสบการณ์ผ่านประสบการณ์ผมที่เคยผ่านพบเจอมาครับผม ก็สำหรับรีวิวปืนกระบอกนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วก็ใครที่เคยผ่านประสบการณ์พวกปืนของเล่นแปลกๆหรือปืนของเล่นจริงๆในสมัยก่อนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ครับผมมาแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ว่าใครเคยเจออะไรเด็ดๆมาแล้วบ้างก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันครับผม <laughs>
หัก